หลอนทุกคืน ผมชื่อตั้ม เป็นคนกรุงเทพ ที่ชอบกลับบ้านดึกๆ เพราะทำงานอยู่ในห้างแถวลาดพร้าว วันหนึ่งหลังเลิกงาน ผมรีบเดินไปขึ้นรถเมล์เที่ยวสุดท้ายที่ผ่านหน้าห้าง เพราะวันนั้นฝนตกหนักและอากาศหนาวจนไม่น่าเชื่อว่ากรุงเทพจะหนาวได้ขนาดนี้ เวลาประมาณ 23.45 นาที ผมมองเห็นรถเมล์สาย 12 ที่ป้ายหน้าห้างพอดี ผมวิ่งตากฝนไปขึ้นรถแบบไม่คิดอะไร ทันทีที่ขึ้นรถ ผมรู้สึกแปลกๆ เพราะรถเมล์คันนี้ดูเก่ากว่าปกติ เบาะนั่งขาดเป็นรอย ผนังภายในมีรอยขูดเหมือนมีใครบางคนพยายามจะออกจากรถ แต่ที่ทำให้ผมขนลุกที่สุดคือ บรรยากาศบนรถมันเงียบผิดปกติ มีผู้โดยสารนั่งอยู่ไม่กี่คน ทุกคนก้มหน้ามองพื้น ไม่มีใครพูดคุยหรือแม้แต่สบตากัน ผมนั่งลงใกล้หน้าต่าง ห่างจากคนอื่นพอสมควร ตอนนั้นผมเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง วีผู้โดยสารคนหนึ่งที่นั่งอยู่ด้านหลังสุด เขาเป็นชายวัยกลางคน ใส่เสื้อคลุมสีดำ ขณะที่รถเคลื่อนไป ผมรู้สึกเหมือนเขาจ้องมองผมผ่านกระจก ผมพยายามไม่สนใจ แต่ทุกครั้งที่มองผ่านกระจกหน้าต่าง ผมก็เห็นเงาของเขายังจ้องผมอยู่ ในระหว่างที่รถแล่น ผมได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากด้านหลัง มันไม่ชัดเจนว่าพูดอะไร แต่ฟังดูเหมือนคำว่า อย่าลง อย่าลง ผมหันไปมองแต่ไม่เห็นใครพูดอะไร ทุกคนยังคงนั่งนิ่งเหมือนไม่ได้ยินอะไรเลย ผมเริ่มสังเกตว่ารถเมล์สายนี้ขับผ่านจุดที่ผมเคยเห็นมาตลอดทาง แต่คืนนี้มันดูแตกต่าง ถนนดูยาวกว่าเดิม ไม่มีไฟถนนและไม่มีบ้านคนอยู่สองข้างทาง ผมมองไปที่นาฬิกาข้อมือ มันหยุดอยู่ที่เวลา 00:05 นาที ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ผมพยายามจะถามพนักงานเก็บเงินที่อยู่หน้ารถ แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ ผมกลับเห็นว่าเขาไม่มีเงาสะท้อนในกระจก ผมมองไปยังผู้โดยสารคนอื่นๆ และพบว่าพวกเขาทุกคนไม่มีเงาในกระจกเช่นกัน ตอนนั้นเอง ผมรู้สึกเหมือนทุกสายตาเริ่มหันมามองผม แม้พวกเขาจะยังนั่งนิ่ง ผมรีบวิ่งไปกดกริ่งเพื่อหยุดรถ แต่ไม่มีเสียงกริ่งดัง ผมพยายามเปิดประตูเพื่อกระโดดลง แต่ประตูล็อกแน่น เสียงกระซิบที่เคยเบาๆตอนนี้ดังขึ้นเรื่อยๆ จนผมเริ่มได้ยินชัด เธอจะไม่มีวันลงจากรถคันนี้ได้ รถหยุดกระทันหันที่ป้ายแห่งหนึ่ง ป้ายนั้นดูเก่าและเป็นสนิมจนอ่านไม่ออก ผมเห็นผู้โดยสารบางคนเริ่มลุกขึ้นเดินลงจากรถ แต่เมื่อพวกเขาก้าวลงไป ผมเห็นว่าพวกเขาหายไปในอากาศ ไม่มีใครเดินต่อ ผมพยายามวิ่งไปหน้ารถและตะโกนบอกคนขับให้หยุด เขาหันกลับมาช้าๆ ผมพบว่าใบหน้าของเขาไม่มีลูกตา มีแต่รอยยิ้มที่กว้างจนผิดธรรมชาติ ถึงป้ายสุดท้ายของเธอแล้ว ผมสะดุ้งตื่นขึ้นจากความมืด พบว่าผมนอนอยู่กลางถนนเปียกน้ำ ข้างหน้ามีป้ายรถเมล์สนิมเขรอะที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปี รถเมล์สาย 12 ที่ผ่านไป ไม่มีใครอยู่บนรถนอกจากความเงียบ ตั้งแต่คืนนั้น ผมไม่กล้าขึ้นรถเมล์เที่ยวสุดท้ายอีกเลย และทุกครั้งที่เดินผ่านป้ายรถเมล์ ผมมักได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆว่า กลับมาสิ ขึ้นรถกับพวกเราสิ จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องรถเมล์เที่ยวสุดท้าย ฝากทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิป และฝากกดติดตามหลอนทุกคืนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับคืนนี้ฝันดีครับ